กรี๊ดอะไร ฮะ
ไม่อยู่นะอะไรนี่ มันมันไล่ไล่
รำคาญด้วยเสียงขวัญ รำคาญเนี่ยรำคาญในเสียงไอ้ขวัญอะ พอมันอยู่ห้องเรามันก็กรี๊ดอะไรนักหนา
เราจะทำแบบ ให้
แล้วมันก็เปิด YouTube อะไรดังๆนะครับ
โอ๊ยอีสัตว์เลย โอ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
มันก็พูดอะไรอีกละ
เรื่องตำนานหลอนของ
เนี่ย
สมุดดนตรี
พอมันพอมันเข้ามามันก็พูดแต่มันก็กรี๊ดอีกแล้วมันกรี๊ดทำไม เข้ามาแล้วก็ยังรำคาญเลย
เปล่า
พอมันเข้ามามันก็ กรี๊ดอะไรนักหนาไม่รู้ เนี่ยมันกรี๊ดอีกแล้วทำยังไงดีอ่ะโอ้โหรำคาญรำคาญน่ารำคาญกรี๊ดอะไรไม่รู้ แล้วมันกรี๊ดทำไมอีกวะกรี๊ดไม่หยุดเลย เขาเอาไปเถอะไป ไม่ต้องเข้าแหละ
ลาลาลา เราจะมาสำรวจห้องก่อนนะคะ
เนี่ยมันกรี๊ดอีกแล้วเขาว่าเขาว่าให้มัน เขาว่าให้มันออกไปเลยหน้าหี ไม่น่าให้มันเข้ามาเลย เออแต่แต่เราไม่ให้มันเข้าแต่เราแต่มันเข้าเอง
ป่าป่าป่าไม่มีอะไร ตำนานเหรอ ตำนานหลอนของโรงเรียน เอ่อชลพระชลสมุดดนตรี
โอ้พูดเสียงดังอีกแล้ว เนี่ยมันกรี๊ดอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้โหไม่น่าให้มันเข้ามา ลูกแกบ้าเลยดิปั้นนะครับ แต่มันก็ไอเนี่ยรำคาญหมดเลยเสียงมัน น่ะ มันกรี๊ดอะไรอ่ะน่ะ มันกรี๊ดอะไรนะออกไปเถอะไอ้หน้าฮีออกไป ถ้าไม่อยากนะครับถ้าไม่ถ้าไม่อยากโดนไล่ออกก็ เงียบๆพูดเบาๆ
เล เล สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาตำนานสุดหลอนของเรื่องลือชันทานบอยในห้องดนตรีกันนะคะ
อีกอีกแล้วเขาบอกไปเธอไปนะนี่
นี่อะไรเนี่ย
พี่บอก นะแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันต้องคลิปลง YouTube เนี่ยเออ
มันก็ชิคเบบี้มันก็ชิคเบบี้พุ่ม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 
แต่มันก็ มันก็สร้างความรำคาญต่อห้องเราด้วยเมื่อมันเข้ามา ขนาดถึงไม่อยากมันเข้ามานะครับ
คนมันมีคนละมีก็จะชัดดาวเป็นเพลง มันก็ก็ชัดดาวเบ้เบ้เบ้เว้เว้เบ้เบ้เบ้เว้เว้ทำเพลงนี้พูดเล่นหน่อยนะ มีคนเดินมา จะจะจะโดนฆ่าตัวนั้น สนใจตุ๊กแกตาแหล
เออถ้าพูดอย่างนี้ได้นะครับ เวลาลง YouTube ไปเนี่ยมันเสียงมันอ่ะมันก็จะเข้าไป YouTube ของมันนั่นแหละ นะครับ
มันก็ชีเบเบ้มันก็ชีเบเบ้ปุ่ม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 
พอมันเข้ามา มันกรีดอะไรอีกแล้วอ่ะ
ชัดดาว ถูกเทมามีหัวเรามีคนที่คนชัดดาว
คิดว่าออกไปเถอะไปไม่ต้องมาอยู่ห้องแล้วออกไปทำที่อื่นไป ทำหน้านั้นก็ได้ มันรำคาญ
แกก็มาดูชีเบ
โอ้ย
เบก็มาดูชีเบ ปุ่ม
หยุดก่อนนะครับ
คนเรามีคนเรามีก็ก็ชัดดาวมันเพลงมีคนเรามี
หยุดก่อนเมื่อกี้มันมันแลบ
มีก็ชัดดาวไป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 
ขอหยุดก่อน
ไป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 เพลงคุณเลยหนาว
โอ้ อ่านได้เอ๊ะ
เพลงคุณเลยหนาว
นะครับ
ไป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 เพลงคุณเลยหนาว ไอ้ชุบที่อาปจิตอาไอ้จะอู้อุ้ยอุ้ย
โอ้โห เสียงขวัญดังกว่าเสียงแม่
Make it make it she she baby she baby boom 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 boom
โอ้โหพ่อเถียงกัน
shut down. Shut down. Better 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 now. ตุ๊กแกตังละเลตึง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 
เนี่ยมันก็มาเต้นอะไรไม่รู้
ยัง
แล้วผู้อื่นเขารำคาญไหมนะ ถ้ามันมานั่งกรีดนะผู้อื่นเขาก็รำคาญหมดนะเออ ผู้อื่นเขาก็รำคาญไม่ใช่เราจะรำคาญ ครับ
A witchy daddy, a holy to the watching. See right? Then they said the cootie, a chop, a hop, a cop, a cop, a chop, I need to go to heart, a heart, a fall.